วันนี้เอามาถ่ายน้ำมันเครื่อง pcx คือมีฐานนี้ ก็ตั้งขาตั้งข้างนะขาตั้งเดี่ยว อันนี้ลองเข้าได้อย่างนี้ นับอยู่นี้ใช้เบอร์12แป๊บเดียวไม่ยาก เบอร์12อย่างนี้ นี่
เรามากินกัน
นี่ไง ดึงไปทางหลังนี้
เดี๋ยวเรามากินกัน
เผื่อใคร ไม่นั่นไม่รู้นี่ยังไง
คุณได้ไหม
ดันมันไปถอยหลังไปงี้ จะได้ถอดครั้งแรกจะได้เกียร์ไม่หวานถอยดันไปงี้
อะไรนะ อะไรนะ เรามากินกัน เรามากินกัน อู้อร่อยไหม
แล้วก็เปิดฝาตรงนี้ นี่ เปิดมาแล้ว วางมันนี้ มันก็จะเป็นแบบ ถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ รอบนี้ไม่ได้เปลี่ยนเฟืองท้ายนะถ้าใครจะเปลี่ยน ก็เปลี่ยนได้แต่รอบนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนอ๋อ มันก็ให้ดึงขึ้นมาเลยแกะตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา
แบบว่า
ดึงขึ้นมาแล้วก็เทปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สะดวกไม่ต้องใช้กลวย ก็ปล่อยให้มัน ออกให้หมดเลย เยอะ
อะไรนะ
ก็ออกดำๆแดงๆ ง่ายๆ ปล่อยเลยปล่อยทิ้งไว้ก่อน
เอาเร็วๆพี่ไม่แกล้งละ
มันเริ่มหยุดแล้วเราก็เอนรถหน่อยนึงตั้งรถเงี้ย
ไป
มันก็จะไหลออกอีก
พี่ไม่แกล้งแล้วเบลเร็วจับ
ไหลออกอีก เยอะเลย
เร็วถ้าใครเป็นคนต้องจับได้
โอ้
ใครเป็นคนน่ารักจับได้เนี่ย พี่ยังจับได้เลยเบล เบล จับ เนี่ย จับข้างใน น่ารักจังเลยจับดู
จับรถตั้งขึ้นเงี้ย จะไหลออก ออกจนหมดเลย
เร็วมาลองจับดูเร็ว งั้นพี่ไม่รักเบลแล้ว เร็วมาจับดูเนี่ยมันไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยก็แค่เบล เบลนี่ เบลเอามือเข้าไปใช่ไหมแล้วพี่ก็แค่ทำแบบนี้เองเบลมาจับ อ่ะเดี๋ยวพี่จับให้ดูเลยเนี่ย จับดึงออกมาเลย นี่เห็นไหม จับได้ไม่มีพิษไม่มีภัย
อุตส่าห์ไหมพ่อกินบ้าง
จับดูเร็วๆพี่จะให้แกกิน
มามา
พี่โบกินก่อน
คืออะไร
ไม่เป็นไร โอ้ย
ว้าว
ลองกินดู
ไม่เอา
อันนี้แหวนนี่ทุกคนเป็นแหวน
นี่
อะไรนะเขาเรียกอลูมิเนียมแหวนอะไร วันนี้แหวนนี่ก็ใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยน นานๆทีถึงจะเปลี่ยนแต่ก็ทำความสะอาดก่อนจะใส่มันจะได้น้ำมันจะได้ไม่รั่ว
กินไหม
มันเป็นร่องเป็นรอยเราใส่ไปมันอาจจะไม่ร่องไม่รอยเดิมเราก็ทำความสะอาดซะก่อน อาจจะขัดอาจจะดูถ้าครั้งสองครั้งไม่เป็นไรแต่ถ้านานๆไป ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนก็ลองถูๆมันหน่อย แล้วก็
ลองจับดู
นานๆไปก็เปลี่ยนสักทีหนึ่งเพราะว่า
ปล่อยก่อน ปล่อย
มันจะได้ไม่รั่ว
ปล่อยแล้ว
มันได้ไม่หยด
ลองจับดู จับพี่ไม่แกล้งอ่ะ ไม่จับ
ทำความสะอาดให้มันดูว่ามัน
เนี่ย เอาจับ
เรียบ
ไม่จับ
น้ำจิ้ม
ฮะ
น้ำจิ้ม
ไม่เหรอ
แล้วก็ปิดเข้าไปเลย
เนี่ย ลองดู พี่แตะแขนให้ เนี่ย โอ๊ยสบาย ลองดูไหม
มันไม่กัดหรอ
เออลองจับดู
เอ้ย น่ารักจังเลย
น่ารักจังเลยใครวะ หันเข้ากระดานมาข้างหน้า
ลองจับดู
เนาะเผื่อใครไม่รู้หรือว่าไม่ถนัดหรือว่าลืมหรืออะไรเงี้ย
ได้ คนไม่เก่งจับไม่ได้
หันเข้ากระดานไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
ให้ มาอยู่ตรงแขน นี่
ให้มันอยู่บนแขน ลองจับดู
นี่
พอตึงๆมือก็พอนะขันไปข้างหน้า
ไม่เอา
เอาของกิน รับ มาดูนี่
ก็ดูตรงนี้ด้วยทำความสะอาดตรงนี้ให้มันสะอาด
นี่เห็นไหมมันเป็นน้ำ นี่
นี่
นี่เลยแล้วก็เรา ก็เปิด
อยากดู
อันนี้เป็น10 40นะ
เห็นไหม มันยังไม่กัดเลย
เออ
เปิดอย่างเงี้ย
จับ
อันนี้ก็ยังมันนี้มันเปิดแล้วอ๋อเปิดสามารถดึงขึ้นมาเปิดแล้วก็เทได้เลย
มือเนี่ยจับไว้นี่ เดี๋ยวพี่โดนแขนอีกครั้ง นี่ มันไม่กัดมันเย็น อ่ะจับ กัดไหม
ไม่กัด
ก็ใช้ 0.8 Honda ใช้
เออ
0.8
คอดู
กินเลยลูก
ไม่กัด
กินเลยมันเป็นผลไม้มันจะกัดได้ยังไง ก็ใส่ไปเลย
กินไหม
0.8 นานๆถ่ายทิ้ง 5,000 3,000 แล้วแต่เราใช้งานเยอะหรือว่าจำนวนเดือนก็ได้3 เดือน 5 เดือน
กินได้ลองกินดู
แบ่งกัน
นี่มานี่ มานี่
ก็ใส่หมดเลย 0.8
แต่ลิ้นแต่ลิ้น แล้วขม
ไม่
แอะแอะ
วันนี้ก็เทไปแล้ว
เดี๋ยว
เกือบ400เหลือประมาณ600ก็วัดดูก่อน
มันไม่กัดหรอ
จริงๆก็ใส่หมดเลยก็ต้องใส่หมด
เดี๋ยวจ้า
แต่เราอยากรู้แล้วก็
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
ยังไม่ติดนะยังไม่มี
อุต้าน้องชื่ออะไร
ใช้ตัวนี้
ไม่รู้อะ
0.8
น้องชื่อ
ชื่อ
อะไร
ไม่รู้
มันไม่กัดหรอ ไม่กัดหรอ
ไม่กัดกินเลยลูกหวานกินเลยกดเลยลูก กัด
มันจะโดน
หมดเลยใส่หมด
จะโดน
มาลองกินดู
ชุบ
กินได้
วางมือ
แล้วต้องกินนะ เดี๋ยวคนเก่ง นี่
ก็โยกรถมาหน่อย
เดี๋ยวพี่ เอ๊ะ
แล้วตั้งรถขึ้นขาตั้งก็ได้
ให้มันอยู่บน โอ้ยจ้าจับให้หน่อยดิ
ฮะ
นี่นี่นี่สองแยะ
เอาน้องใส่
นี่
ฮะ
เดี๋ยวให้น้อง นี่อยู่นี่นี่ วางไว้วางไว้ ให้น้องอยู่นี่ก่อน ไม่มือกัด นี่
ก็เท่านี้เลยนะ
โอ้ตาเราจับไม่ดู
หมุนเข้าไปสุดเกลียวได้เท่ามาเท่านี้
มันไม่กัด
ไม่รู้ว่า
มันไม่กัดเนี่ย มันไม่กัด
เนี่ย วัดเข้าไปหมุนเข้าไปสุดเกลียวได้มาเท่านี้
ไหนลองจับ
ถ้ามันยังไงก็คอมเมนต์บอกนะว่าสรุปว่าต้องได้แค่นี้ หรือต้องเลยเข้ามาแค่นี้ หรือว่าไม่ต้องหมุนเข้าไปแล้วจิ้มลงไปให้มันติดขึ้นมา
กัดไหม
ไม่แน่ใจนะ
ไม่กัด
แต่ก็ 0.8 ก็ใส่หมดเลย
พ่อเหมือนมันนั่งเลยมันนิ่ม
แต่ไม่รู้ว่าน้ำมันเครื่องเก่าอ่ะ มันอยู่มีมากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้ไง
เหมือนมันนั่งเลย
กัดดู กัดดิ แล้วลองกัดดู ลองกัด ลองกัด อร่อยกินได้ กัด เบย์ไม่กัดเหรอ
โอเค
จับได้เหรอ
เป็นอันถือว่าเสร็จ
จับได้
น้ำมันนี้ก็ ทิ้งกำจัดให้ถูกวิธี
นี่อยู่นี่เหมือนกันไหม
ก็คือใส่แกลลอนเก่าใส่ขวด
นี่
เก่าขวดเดิม ก็ทิ้ง ไปถังขยะก็ได้ เราก็จะรู้ว่าเป็นน้ำมันเครื่อง หรือว่าเราจะ เก็บไว้ ขาย ใส่ถังไว้ขายก็ได้เหมือนกัน
พ่อ บ้าแล้วพ่อตัดหนวดตอนไหน
โอเคขอบคุณ
มันไม่กัดเหรอ
ที่ กดไลค์